เอาเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาขนมเข่งเบตงกันหน่อยค่ะเขาบอกว่าเจ้านี้เนี่ยเป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่ทำทำขนมเข่งมานานกว่า สามสิบปีออเดอร์เข้าปังๆรัวๆก่อนตรุษจีนแบบนี้มีทั้งลูกค้าคนไทยและมาเลเซียค่ะ
อา ค่ะ
ไปกันที่ถนนตันวีระอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะนี่คือร้านขายขนมเข่งของเจ๊หยงคุณพิไลพรธนพงศกรเจ๊หยงบอกว่าบ้านของตัวเองเนี่ยผลิตขนมเข่งแล้วก็ทำส่งขายตามสถานที่ต่างๆค่ะทั้งในมาเลเซียแล้วก็ที่อำเภอหาดใหญ่ทำมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วมีลูกค้าประจำที่มารับอยู่เป็นประจำเลยหรือว่ารับแล้วก็เอาไปขายต่อก็มีทั้งในพื้นที่แล้วก็ที่มาเลเซียด้วยก่อนจะถึงตรุษจีนแบบนี้เนี่ยมีออเดอร์สั่งขนมเข่งเข้ามาแล้วเท่าไหร่รู้ไหมคะ
อืม เท่าไรคะ
สอง
สองอะไรเอ่ยสอง
ไม่ใช่สองอันไม่ใช่สองร้อยอันสองตัน
โอ้โฮ สอง ตัน
สองพัน กิโลกรัมค่ะแล้วตอนนี้ก็เริ่มลงมือทำขนมเข่งแล้วนะคะโดยจะทำต่อเนื่องไปจนถึง ยี่สิบห้า มกราคมเลยปีนี้เจ๊หยงบอกว่าขอปรับราคาขึ้นหน่อยเป็น สิบ บาทเพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบเกือบทุกชนิดมันแพงขึ้นโดยเฉพาะใบตองราคาสูงขึ้นเกือบเท่าตัวข้าวเหนียวเองก็ปรับขึ้นราคากระสอบละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ต่อ สี่สิบ กิโลกรัม
อืม
ใบตองปีที่แล้วเนี่ยเจ็ดทางใบตอง สิบ บาท
ค่ะ
ปัจจุบันปรับขึ้นก็คือเป็นห้าทางใบตอง สิบ บาท
ไอ้ลูกเท่าไหร่เจ๊นี่แบบนี้
ค่ะ
แต่ก็ปรับราคาขนมเข่งขึ้นแค่แบบ
นี่กี่บาทนิดนึง
สิบ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นนะไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าแรงลูกน้องแต่ที่ทำทุกปีหยุดไม่ได้เพราะว่าลูกค้าประจำเนี่ยเขาโทรมาจองล่วงหน้าก่อนที่จะตรุษจีนแบบนี้ทุ่
อืม ใช
กปีเลยปีนี้แม้ว่ากำไรจะน้อยหน่อยแต่เอาเป็นว่าพออยู่ได้ก็ถัวๆกันไปเอาฟังเจ๊หยงกันหน่อยค่ะ
อืม อืมค่ะ
มันก็มันก็ขายต้องขายแบบนี้อ่ะถ้าเราตัดราคาต่างกันเขาก็มาถามเราว่าทำไมราคามันแพงกว่า
อ๋อ แล้วเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำใช่ไหม
ข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวขาวเท่าไหร่ที
ข้าวเหนียวขาวนี่ร้อยหกสิบห้าไง
แล้วก็ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำเนี่ยร้อยเก้าสิบ
อ่าครับผมก็ยังขึ้นไปไม่มากที
ขึ้นขึ้นขึ้นสิบบาทก็ยังเอาไม่อยู่
ใช่ไหมครับ
อ่าค่าน้ำค่าไฟอีกอ่ะ
ครับ